คลิปนี้พาทุกคนมาส่องทีมของน้องลิซ่าค่ะ หลังจากที่น้องลิซ่านะคะ มาเปิดงานแล้วก็เรียกได้ว่าทีมน้องลิซ่าตาม support น้องลิซ่าหนักมากพี่อลิสก็มาลงรูปภาพบวกกับทีมของน้องลิซ่ามากมายก็มาลงรูปภาพน่ารักจริงๆ เดี๋ยวตามมาหวีด IG พี่อลิสก่อนนะ พี่อลิสอัปเดต IG ค่ะบอกว่า 2 สัปดาห์ที่น่าทึ่งกลางทะเลทรายภูมิใจในตัวลิซ่าสุดๆ ที่ทำโชว์ออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมและขอส่งความรักให้กับทีมงานทุกคนที่ทุ่มเทสุดตัว เพื่อทำให้ทุกรายละเอียดออกมาสมบูรณ์แบบ #LisaChella กำลังสร้างประวัติศาสตร์ค่ะน่ารักมากมายค่ะ ก็ต้องขอชื่นชมพี่อลิสก่อนนะคะว่าพี่เขาเนี่ยคือคนที่อยู่ข้างกายน้องลิซ่าตลอดตลอดที่เรียกว่าตัวติดกันตลอดนะเพื่อนๆไม่ว่าจะชีวิตปกติหรือว่าทำงานนะคะ ขอบคุณพี่อลิสมากๆที่ทำงานอย่างหนักค่ะ ต่อมาค่ะโมเมนต์นี้นะคะ คือก่อนหน้านี้พี่เมอร์ดอกฮาดีนี่ก็มีการแชร์ story น้องลิซ่านอนแล้วก็ล่าสุดเห็นความน่ารักนะคะของทีม RCA กับโคลัมเบียที่ดูแลน้องลิซ่าแล้วก็เจนนี่นี่แหละค่ะเรียกได้ว่ารักกันรักกันนะคะ เดี๋ยวเราตามมาส่องนะคะโมเมนต์ของน้องลิซ่าแล้วก็พี่ๆทีมของน้องลิซ่าจาก IG ของพี่อลิสก่อน เริ่มจากภาพแรกนะคะ เป็นโมเมนต์ตอนที่พักผ่อนกันนั่นเอง จะได้เห็นน้องลิซ่าและก็มามีนี่เบลอๆหน่อยนั่นเอง พี่อลิสน่ารักมากมายค่ะ เป็นเหมือนครอบครัวน้องลิซ่าไปแล้วถ้าหากว่าพูดถึง ภาพต่อมาพี่อลิสกับน้องลิซ่ากำลังเล่นกัน แล้วก็สนุกสนานมาก เป็นห้วงเวลาพักผ่อนจริงๆ จากนั้นก็มีโมเมนต์ถ่ายกับน้องลิซ่าเนี่ยเป็นการไหว้อีกแล้วพี่อลิสชู 2 นิ้วน้องลิซ่าชู 1 นิ้วนะคะอ่ะอย่างไรก็ต้องรอติดตามละค่ะว่ามันคือคำใบ้อะไร ต่อมาจะเป็นโมเมนต์ปาร์ตี้นะคะ มีดีเจมา mix ด้วยในเวลาพักผ่อน แล้วก็จากนั้นบริเวณที่น้องลิซ่าพักก็จะมีป้ายติดว่าลิซ่าเลยค่ะ ต่อมาพี่อลิสก็ได้ลงรูปภาพนะคะ ตอนที่อยู่ที่พักนั่นเองเนาะแล้วก็มีบรรยากาศพี่อลิสกำลัง enjoy กับโคเชล่า จากนั้นค่ะได้ถ่ายกับน้องลิซ่าชุดของเต้านี่สวยมาก เป็นวันเดียวกันเลยค่ะกับที่ไปหาเพื่อนเมาส์พีนั่นเองนะ นอกจากนั้นน้องลิซ่าแล้วก็พี่อลิสขณะกำลังกอดกัน อันนี้ก็จะเป็น week ที่ 1 ก็จะมีรูปภาพโมเมนต์พี่อลิสถ่ายวิวบรรยากาศมากมายมาค่ะทุกคน แล้วก็พี่อลิสนะคะมีการลง story น่ารักมากมาย แล้วก็นอกจากนั้นพี่อลิสก็มีการลงโมเมนต์ไปชมหลากหลายศิลปินเลย ซึ่งแอดไม่แน่ใจว่าหลังจากที่น้องลิซ่ากลับแล้วนี่มีการแยกกันไปเลยหรือเปล่านะ เพราะว่าพี่อลิสก็คือไปหลาย stage เลยทีเดียว หนึ่งในนั้นก็มี stage Charli XCX นั่นเองนะคะ ไปหาเพื่อนเมาส์พีด้วยนะ แล้วก็มีการลงรูปภาพน้องลิซ่าในชุดพญามังกรสวยมากค่ะ และนอกจากนี้พี่อลิสก็ยังมีการลงบรรยากาศตอนที่ปาร์ตี้กันนะนะ อันนี้น่าจะเป็นปาร์ตี้โดยเฉพาะค่ายลาวของเรานั่นเองค่ะ เลิศมากเลิศมากเฮฮาสนุกสนานปาร์ตี้นะคะ ต่อมาค่ะทีมของน้องลิซ่าที่เห็นโอ้ก็มีรูปภาพมากมายเลยเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นพี่ท่านนี้นะคะ เป็นหนึ่งในแดนเซอร์ของน้องลิซ่าได้โพสต์ถึงน้องลิซ่าบอกว่าปิดท้ายเชลล่า25 นะคะ งานป๊อปครั้งแรกและเป็นไปตามที่ฉันจินตนาการ ไว้ทุกประการหากคนรู้จักฉันคุณจะรู้ว่านี่คือสิ่งที่ฉันภาวนาและก็ทำให้เป็นจริงในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาฉันรู้สึกขอบคุณมากที่พิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่าฉันสามารถทำสิ่งนี้ได้ และเอาชนะความกลัว การเต้นโดยใช้ prop ได้ลิซ่าเป็นดาราและนักแสดงที่ยอดเยี่ยมมาก และนอกจากนั้นยังดีใจอีกด้วย ขอบคุณการได้เต้นตามคุณเป็นเรื่องที่น่ายินดีนั่นเองค่ะ เป็นรูปภาพแล้วก็พี่เขาก็มีการโพสต์ รวมนะคะกับพี่ๆแดนเซอร์ชายพี่ๆแดนเซอร์หญิงนั่นเองนะเรียกได้ว่าพี่ๆเก่งมากๆเลยนะคะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โชว์สนุกสนานเพราะว่าทุกคนเก่งและก็มืออาชีพมากๆนะคะให้เชียร์ตลอดทุกการเต้นก็ยิ้มแย้มตลอดซึ่งพี่คนที่โพสต์เนี่ยค่ะก็คือพี่ท่านนี้เองแล้วก็ได้เห็นพี่เขาเต้นให้กับไทล่าด้วยนะคะเนี่ยต้องบอกว่าแต่ละคนที่ทำงานกับน้องลิซ่านะคะอย่างที่กล่าวว่าแดนเซอร์รวมมาจากหลากหลายมาเป็นแดนเซอร์ให้กับน้องลิซ่าแล้วก็ทุกคนเนี่ยมืออาชีพทั้งนั้นเลยค่ะก็จะได้เห็นเต้นกับศิลปินดังๆมากมายมาแล้วทั้งสิ้นนะคะเลิศมากจริงๆต่อมาค่ะก็ยังมีรูปภาพที่เปิดเผยออกมาเรื่อยๆนะคะจากทีมของน้องลิซ่าค่ะไม่ว่าจะเป็นภาพรวมกลุ่มของพี่ๆแดนเซอร์ชายหญิงนะคะใน week ที่2และลิซ่าสวยมากค่ะแล้วก็ชื่นชมแล้วชื่นชมอีกนะคะว่าขอบคุณค่ะที่ได้เจอพี่ๆทีมนี้เพราะว่าได้เห็นการทำงานร่วมกันคือสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้มากๆเลยเนาะต่อมาค่ะนี่คือทีมลาว พี่อลิสของเรามีการใบ้อะไรอีกแล้วไม่รู้นะคะสำหรับภาพนี้มือขวาเนี่ยทำ1นิ้วแล้วก็มือซ้ายก็คืออ่ะท่านี้2นิ้วก็เข้าใจได้นะคะว่าแปลว่า LALISA ประมาณนี้เพื่อนๆตัว L LALISA โน่นนี่นั่นแต่ว่ามืออีกมือนึงที่ใบ้กันบ่อยๆเลยไม่รู้ว่าอะไรนะคะขวามือสุดจะเป็นพี่เจเจโจขวามือสุดแบบที่ถูกต้องนะคะแล้วก็พี่เชสตอนแรกนึกว่าพี่เชสไม่ได้ทำงานกับน้องลิซ่าแล้วแต่ว่างานนี้ก็ทำไม่ได้เห็นเลยค่ะว่ายังอยู่ด้วยกันนะคะต่อมาก็เป็นพี่อลิสนะคะน้องลิซ่าพี่วอนแจซ้ายสุดซ้ายสุดเลยก็จะเป็นทีมลาวอีกหนึ่งคนของน้องลิซ่านั่นเองเวลาอยู่หน้าฮานหน้าเวทีนะคะก็จะได้เห็นพี่ๆ 3-4 คนเนี่ยไปด้วยกันตลอดตลอดเลยจริงๆต่อมาค่ะนี่คือทีมของ LALISA ซ้ายมือของน้องลิซ่าที่น้องกอดอยู่ก็คือคุณเมอร์เดลคันดีฟาดิจิทัล RCA นะคะขวาก็พี่อลิสส่วนพี่ที่เอ็มไม่แน่ใจชื่อนะก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะก็เลยจะไม่ได้พูดถึงชื่อพี่เขาเหล่านี้นะถ้าไม่ทราบนะคะเพราะว่าในภาพรวมเนี่ยทีมลิซ่าคือเยอะมากนะคะก็คือมีหลายคนแล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเพื่อนของฝั่งนั้นฝั่งนี้มาอีกทีด้วยนะคะประมาณนี้ด้วยเพื่อนๆก็ไม่แน่ใจว่ามีใครบ้างนะคะขออนุญาตเมาส์แบบรวมๆแล้วกันนะเอาเป็นว่าทีมลิซ่าด้วยกันเพราะว่าไปเชียร์ลิซ่านะคะต่อมาค่ะโมเมนต์นี้นะคะน้องลิซ่าพี่อลิสซ้ายมือสุดพี่สองท่านนะคะแอดไม่แน่ใจว่าคือใครต่อมาค่ะอันนี้พี่เจเจโจพี่เชสนะคะพี่ใส่หมวกก็คือเป็น live band เนาะแล้วก็พี่อลิสของเราภาพต่อมาค่ะน้องลิซ่านะคะก็มีการถ่ายภาพกับ CEO ของ RCA Records นะคะแฟรงเกนสไตน์ดำรงตำแหน่งประธานร่วมของค่ายเพลงระดับตำนาน RCA นั่นเองค่ะต่อมาเป็นภาคต่อนะคะจากที่น้องลิซ่ามีการลงคลิปเป็นโมเมนต์ DJ เมาพีกับ DJ ซาร่านี่คือเป็นภาพแบบชัดๆนะคะน่ารักมากตอนนี้ของเราชุดก็คือตะเล็กตะน้อยต่อมาค่ะพี่เจเจก็ไปให้กำลังใจน้องลิซ่าด้วยแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับดูแลพี่เฟรดด้วยนะคะตั้งแต่อยู่ที่ไทยแล้วเรียกได้ว่าก็ถือว่าเป็นหนึ่งบุคลากรของน้องลิซ่านั่นเองเพราะว่าเริ่มต้นแอดเห็นพี่เขาเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับพี่วูดดี้ขณะนี้ก็ยังเป็นอยู่และก็ หลังๆมาได้เข้ามาร่วมงานกับน้องลิซ่านะคะ แล้วก็มีเครดิตตอนที่น้องลิซ่า fan meeting 5 ประเทศนั่นเองนะ ก็มีพี่เขาเป็นบุคลากรของค่ายลาวแต่รอบนี้ก็มา support น้องลิซ่าต่อมาค่ะพี่คายเวนพี่แดนเซอร์หนึ่งในแดนเซอร์ของน้องลิซ่านะคะ แล้วก็อันนี้อีกภาพหนึ่งที่พี่คายเวนเนี่ยเป็นคนโพสต์นั่นเองนะ ต่อมาค่ะยังได้เห็นเพื่อนสอนนะคะ เพื่อนสอนก็มาให้กำลังใจน้องลิซ่าเสมอเรียกได้ว่าเพื่อนสอนไปทุกงานเลยจริงๆนะ น่ารักมากมายค่ะ ก็เก็บมาฝากเช่นกัน ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็คือทีมของน้องลิซ่าทั้งสิ้นนะคะ บางท่านก็แบบว่าไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรบ้างถ้าไปไล่มาก็ไม่หมดเลยนะคะ แต่ว่าก็เป็นภาพเก็บตกจากงานโคเชล่านะจ๊ะมาฝากแม่ๆซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ เป็น moment นะคะน้องลิซ่ากับทีมของน้องค่ะ
And you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.